ไขข้ออะไรอย่างงี้ไหมสามารถทำมือไม่เลยใช่ไหมแต่ทำไมเนื้อเยื่อมันหย่อนกว่าคนปกติเยอะจัง เนื้อเยื่อผมบอกไว้ก่อนเลยว่า ผมปรับตำแหน่งอะไรได้แต่พอทำเสร็จปุ๊บอะ เนื้อเยื่อที่มันหย่อนมากขนาดนี้มันจะรู้สึกหย่อนหย่อนอยู่นะมันจะรู้สึกเหมือนอกก็ยังดูห้อยๆเพราะว่า เนื้อเยื่อตรงนี้มันมันไม่ได้แก้ด้วยด้วยมีดอะครับมัน ถ้ามันก็อาจจะไม่ได้แก้ได้ง่ายมากเท่าไหร่ยกเว้นเราตั้งครรภ์อีกทีนึงมันเต่งตึงคัดเต้ามาใหม่อะไรเงี้ยครับคือ ไม่ง่ายจริงๆออกเยอะที่สุดแต่ว่า ถ้าไหนมันเอาออกแล้วเต้านมเราจะดูไม่สวยอ่ะมันจะมีข้อจำกัดอยู่มันตัดเกินนั้นไม่ได้นะครับ ตัดเกินไปก็จะเป็นปัญหาได้เดี๋ยวผมจำลองให้ดูนะครับนี่คือตำแหน่งหัวนมใหม่นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ชนกันเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราปั๊มกลายเป็นหัวนมใหม่ตรงตำแหน่งนี้ นะครับไอ้เส้นที่เกินกว่านี้มันจะมีเศษปานเล็กน้อยนะครับตรงนี้มันตัดออกไม่ได้นะมีเศษๆนิดหน่อยนะครับจะกลายเป็นอย่างนี้แต่ว่าปริมาตรมันจะหายไปเยอะมากนะครับเพราะว่า
ได้ค่ะไม่
มันจะเล็กเลยแหละ
ค่ะอยากได้แบบเล็กเลยค่ะ
เออครับเออย่างนั้นเลยปริมาตรจะหายไปพอสมควร